เดี๋ยวนี้คนไทยเขาหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้น สินค้าของเราที่ผลิตขายอะค่ะ จะรสไหนสูตรไหนก็แล้วแต่จะต้องมีสมุนไพรพื้นบ้านเข้าไปเป็นส่วนผสมหลัก เพื่อให้เกิดความแตกต่าง แล้วก็ให้มีประโยชน์ต่อร่างกายต่อผู้บริโภค
กว่า 20 ปีที่การรวมกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรและสพต.ปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีได้นำวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นมาเป็นส่วนประกอบในการสร้างสรรค์เมนูถั่วลิสงทอดสมุนไพรแบรนด์เฮิร์บนัท จนมีชื่อเสียงเป็นที่ถูกใจของผู้บริโภค
สมัยก่อนในชุมชนของเราเนี้ยจะมีสมุนไพรพื้นบ้านเยอะ อย่างเช่นตะไคร้ใบมะกรูดเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะคะ ซึ่งมีราคาที่ถูกมาก หาง่ายด้วยในครัว เราก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยเราควรจะเอาตรงนี้มาแปรรูป เน้นสมุนไพรที่มีประโยชน์ ก็เอามารวมกันจึงเป็นถั่วสมุนไพร
แต่ถ้าเป็นต้มยำขึ้นได้เลย
พิถีพิถันในทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลือกเม็ดถั่วจนถึงการปรุงรสชาติที่กลมกล่อม
การคิดสูตรเราใช้เวลามาประมาณปีกว่า เราไม่รู้ว่าการทอดถั่วเนี้ยในหนึ่งเตาเนี้ยค่ะ ส่วนผสมเราจะใส่เท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวเมล็ดถั่ว เราจะซื้อกับแหล่งที่มาที่มีใบรับรองคุณภาพ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าจะมีสารอัลฟาท็อกซินสูง แต่ของเราอย่างที่เห็นคือไม่มีค่ะ ทอดออกมาเม็ดใสทุกเม็ด ตอนนี้ที่ขายดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นถั่วทอดสมุนไพรรสดั้งเดิมอะค่ะ แล้วก็ถั่วรสต้มยำ ถั่วรสแซ่บ แล้วก็อบเกลือ ตัวสินค้าเองก็จะมีเครื่องหมายอย.รองรับ มีเครื่องหมายฮาลาล แล้วก็มีมผช.เป็นเครื่องหมายที่ทุกคนยอมรับว่าสินค้ามีมาตรฐานสามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัย
ได้รับเงินทุนสนับสนุนสินเชื่อในโครงการ SME เกษตรจากธกส.เป็นการช่วยเพิ่มโอกาสในการต่อยอดและขยายธุรกิจได้มากยิ่งขึ้น
ตัวถั่วเนี้ยมันเป็นสินค้าที่มีตลาดกว้าง ธุรกิจของเราก็ขยายขึ้นมาทุกปีทุกปี เราก็เลยเข้าไปปรึกษากับทางธนาคารธกส.ก็ให้กู้ในนาม SME มา 1 ก้อน เอามาเพื่อเพิ่มเครื่องจักร แล้วก็ทำแพคเกจจิ้งตัวใหม่ เป็นทุนหมุนเวียนที่จะซื้อวัตถุดิบเข้ามา เพื่อให้สินค้าเราได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น ช่องทางการจำหน่ายและตลาดหลักของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ในร้านสะดวกซื้อทั่วไป รวมถึงการรับจ้างผลิตให้กับแบรนด์ต่างๆ แล้วก็ผลิตส่งให้กับลูกค้าทั่วไปตามออเดอร์ค่ะ
จากกลุ่มแม่บ้านเล็กๆวันนี้ขยับขยายสู่การสร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นในชุมชนได้อย่างเข้มแข็ง
เนื่องจากในชุมชนของเราเนี้ยจะมีผู้ว่างงานเยอะแล้วก็เป็นผู้สูงอายุก็เลยมองเห็นตรงนี้ว่าเราเป็นวิสาหกิจชุมชนน่าจะรองรับตรงนี้ได้ให้คนในชุมชนเนี้ยร่วมเป็นเจ้าของแล้วก็มีรายได้อย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ก็มั่นคงอยู่ปรึกษากันได้ มีอะไรก็แบ่งปันกัน
สำหรับคนแก่อย่างแม่นะ ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็กลัวอัลไซเมอร์ <laughs> ก็เลยมารวมกลุ่มกันเป็นรายได้ให้เราด้วย
เป้าหมายต่อไปเราจะต้องสร้างผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาพัฒนาเป็นแพคเกจจิ้งที่มันทันสมัยยิ่งขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้สินค้ามีหลากหลายแข่งขันกันมากมายเพื่อเพิ่มยอดจำหน่ายให้เข้าถึงลูกค้าได้ทุกกลุ่มอะค่ะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเคียงคู่รู้ค่าประชาชน